สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาคั่วกลิ้งค่ะ อันนี้เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงคั่วกลิ้ง ก็ไทยรัฐ เอ่อเครื่องแกงปักใต้นะคะไทยรัฐใส่กะปิลงไปนิดด้วยนิดหนึ่งนะแล้วก็จะคั่วลงไป ในกระทะเราก็ไม่เอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะคั่วลงไปก่อนเพราะว่าหมูมันมีน้ำมันนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะคั่วกลิ้งก็มีแค่นี้นะคะ ก็มีหมูประมาณ น่าจะครึ่งโลหน่อยๆแล้วที่ว่า แล้วจะคั่วแบบแห้งอะนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลย เพราะว่าเครื่องแกงของคั่วกลิ้งนี่ค่ะ มันมีความอร่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า ร้านที่เราซื้อมาเนี่ย ดีค่ะ คั่วกลิ้งเราจะคั่วไม่กี่นาทีนะ คิดว่า คิดว่าเครื่องแกงก็คงจะพอ โอ้กลิ่นแรงแรงค่ะ เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เห็นอยู่ ปล่อยมันค่ะ โอ้กลิ่นแรงค่ะ โอ้ ฮัลโหล พริกแกงมันแรงมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะหมูมันมีความมันอยู่แล้วเราก็จะไม่ใส่ น้ำมันลงไปเนาะ คั่วให้มันแห้งๆอะคั่วกลิ้ง แล้วคิดว่าอย่างนั้น เขาบอกว่างั้น เคยดูรายการอะไรเขาบอกว่าต้องคั่ว ให้ คั่วให้เอ่อ หมูมันแห้งอย่าให้มันเป็นน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้เห็นไหมคะ โอ้ แต่ว่าแบบ กลิ่นพริกแกงมันแรงมากค่ะ เราจะไม่เอาน้ำนะคะ แล้วได้เครื่องแกง นี่ค่ะจะเป็นคั่วกลิ้งไม่กี่นาทีให้ดูเลยนะคะ กลิ่นมันแรงค่ะแล้วต้องอยู่ห่างนะคะเนี่ย โอเค โอ้ แต่แล้วไปบอกแฟนว่าอย่าลงมานะคะ เพราะว่ามัน มันกลิ่นแรงมากค่ะ เห็นไหมคะมันจะเป็นคั่วกลิ้งอย่างแน่นอน <laughs> เพราะพริกแกงก็ไม่ประหยัดนะคะใส่เยอะให้เท่ากับหมูอะค่ะเกือบเท่ากับหมูเลยใช่ว่า มันค่อยเข้มข้นแล้วที่ว่าอย่างนั้น แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปก่อนเนาะ นี่ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้ ที่ยังต้องหั่นฝอยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้อัลโหล โอ้ยได้อยู่ค่ะเห็นไหมมันแห้งแล้ว ทีนี้เราก็จะปรุงด้วยอะไร เราจะปรุงเลยค่ะ น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ แล้วแต่คนชอบแล้วก็ชิมเอา อันนี้ผงชูรสนะคะไม่ใส่ก็ได้ เห็นไหมคะ มันก็จะแห้งแบบนี้ค่ะผัดไปแห้งๆไม่ต้องการน้ำนะคะคั่วกลิ้งไม่ต้องการน้ำนะ เห็นไหม ได้ แต่แล้วอยากชิม อ๋อจะใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนเลยดีไหมค่อยชิม ใส่ใบมะกรูดค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ให้หมด เอ๊ะใส่ใบมะกรูดลงไปแล้ว เห็นไหมคะ มันก็ผัดให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคั่วกลิ้งละ ผัดเลยค่ะ แห้งๆเลยเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ชิมสักหน่อยก่อน อืม อร่อยค่ะ ปล่อยมันแห้ง โอ้ อร่อยมาก น้ำตาลใส่แค่นี้พอค่ะ พริกแกงเขาดีอยู่แล้ว เห็นไหมคะ พริกแกงเขาดีอยู่แล้วค่ะ ว้าว ได้แล้วค่ะ มันราดให้ดูเลย โอเค โอเค จะมันราดอย่างนี้ ราดใส่ข้าวร้อนๆทอดไข่ดาวด้วย เลิกงานแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ยเห็นไหม เห็น ประมาณนี้ค่ะ เย้ เห็ดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เราจะมาวางไว้นี่ก่อน กลิ่นมันแรงมากค่ะ โอ้ ได้ไหมเนี่ย มันมองไม่เห็นเลยค่ะ ต้องสองช้อนอ้ายอ่ะโอเค ไม่ตักหมดก็ได้เนอะตักนิดนึง นี่ค่ะคั่วกลิ้งเสร็จแล้วค่ะ เย้เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ คั่วกลิ้งนะคะเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ จบแล้ว โอ้ยไทยรัฐวางกล้องไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่ นี่ค่ะ คั่วกลิ้งไทยรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินกับไข่ดาว แล้วก็ ง่ายๆค่ะเลิกงานแล้ว ก็ทำแบบนี้กินเนาะ นี่ค่ะเอามาราดข้าวอย่างเงี้ยอร่อย เราก็ไม่ค่อยมีผักอะไรนะคะ นะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ